จะเป็นยังไงและน่าขำขนาดไหนเนี่ยเราลองไปชมในคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มุกนี้เล่นได้หรอ และสำหรับเฟอร์นันดา คอลัมโบนะครับกรรมการฟุตบอลสาวสวยบราซิลคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรรมการสาวสวยที่เก่งและเป็นที่ยอมรับให้ลงตัดสินเกมใหญ่หลายเกมและยังถือว่าเธอเป็นคนตลกอารมณ์ขันขี้เล่นอีกด้วยโดยในการแข่งขันฟุตบอลคู่หนึ่งในปี 2019 ในจังหวะที่เธอเป่าฟาวล์เธอได้เดินเข้ามาหานักฟุตบอลพร้อมทำท่าทางล้วงกระเป๋าจนทำเอานักเตะถึงกับใจหายวาบนึกว่าจะโดนใบเหลืองหรือใบแดงซะแล้วแต่ทันใดนั้นนะครับสิ่งที่เธอหยิบขึ้นมากลายเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งแล้วเธอก็เอามาเช็ดหน้าด้วยท่าทางสวยๆจนกลายเป็นช็อตเรียกรอยยิ้มจากนักเตะและแฟนบอลไม่น้อยดูอีกครั้งนะแหม่เป็นใครจะไม่ตกใจครับแบบนี้เล่นสักคนดูอมยิ้มไปตามๆกันเลยฮะ นักเตะจับหน้าอกผู้ตัดสิน และสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับผู้เล่นกองหลังของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งซึ่งได้ก่อวีรกรรมสุดฮาด้วยการไปจับหน้าอกของผู้ตัดสินสาวที่ลงไปทำหน้าที่ในเกมแข่งขันนี้โดยกล้องได้จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้อย่างชัดเจนก็ลองดูกันเอาเองนะครับว่าเขาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจซึ่งหลังจากการแข่งขันนี้จบลงนะครับเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าที่เห็นในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้มองเขาด้วยซ้ำผมแค่พยายามจะตบหลังเขาแค่นั้นเองแต่ไม่คิดว่าจะโดนตรงนั้นของเขาซึ่งกรรมการสาวนะครับก็รีบสำรวจของตนเองว่าอยู่ครบหรือเปล่าแม่ทำเอาคนดูนี่ถึงกับเฮลั่นสนามเลยทีเดียวเชียว แจกใบเหลืองแล้วขอถ่ายรูป เชื่อว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ก็ได้เหรอเมื่อผู้ตัดสินสาวรายหนึ่งนะครับเข้าไปแจกใบเหลืองให้กับกาก้าตำนานนักเตะกองหน้าของบราซิลพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาขอเซลฟี่กับแข้งซัมบ้าแบบดื้อๆในศึกฟุตบอลการกุศลระหว่างตำนานทีมชาติบราซิลพบกับตำนานทีมชาติอิสราเอลที่เมืองไฮฟาประเทศอิสราเอลซึ่งสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 50 ของการแข่งขันโดยกาก้ารับบอลที่ส่งต่อมาจากเพื่อนร่วมทีมและกำลังเงยหน้าเตรียมจะส่งบอลต่อให้กับคนอื่นๆแต่ทว่าผู้ตัดสินสาวนะครับกลับเป่าหยุดเกมแล้วชูใบเหลืองให้กับกาก้าซึ่งขณะที่กาก้ากำลังยืนงงอยู่ในดงหญ้าอยู่นะครับว่าตัวเองทำผิดอะไรเนี่ยผู้ตัดสินสาวก็อาศัยจังหวะชุลมุนหยิบมือถือขึ้นมาเซลฟี่กับแข้งสุดหล่อขวัญใจแฟนบอลทำเอานักฟุตบอลคนอื่นๆในสนามถึงกับกั้นขำไว้ไม่อยู่เลยฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ฮามากจริงๆเงาปริศนาในสนามบอล มาดูเรื่องราวแปลกประหลาดหน่อยนะครับซึ่งชาวเน็ตโบลิเวียกำลังฮือฮากับคลิปที่คาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณลึกลับวิ่งผ่านฝูงแฟนบอลบนอัฒจันทร์ขณะการแข่งขันฟุตบอลท่ามกลางคนนับพันที่ส่งเสียงเชียร์นักฟุตบอลเบื้องล่างโดยคลิปดังกล่าวเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมประชาชนหรือแม้แต่กระทั่งเหล่านักฟุตบอลเองโดยพวกเขาพากันสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและหากเป็นวิญญาณจริงวิญญาณตนนี้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่ออะไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเงาผีกำลังวิ่งตามนักบอลคนหนึ่งในสนามซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแสงที่ตกกระทบเขาจนเกิดเป็นเงาขึ้นมาก็เป็นได้แต่หลายคนก็เชื่อนะครับว่านี่คือวิญญาณอย่างแน่นอนลองไปชมภาพในคลิปอีกครั้งครับ รถแข่งซ้อนกัน และสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในการแข่งขันรถยนต์ในสนามทางตอนใต้ของประเทศสเปน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ชุลมุนในขณะที่รถแข่งกำลังเข้าโค้งอยู่ดีๆนะครับก็มีรถแข่งอีกคันหนึ่งเนี่ยได้ไต่ขึ้นไปบนหลังคาของรถแข่งอีกคันหนึ่งได้แบบงงๆเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนนะครับถึงกับยืนขึ้นและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง ลูกฮอกกี้หาย ในการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ก็มีเรื่องราวฮาๆได้ชมเหมือนกันนะครับเพราะเมื่อเกมกำลังเดินตามปกติเดียก็มีผู้เข้าแข่งขัน2ทีมต่างก็เข้าแย่งลูกฮอกกี้กันอย่างดุเดือดแต่เล่นไปเล่นมาแย่งไปแย่งมานะครับจู่ๆเนี่ยลูกฮอกกี้ก็หายไปเฉยซะงั้นแต่ที่ไหนได้นะครับมันปลิวเข้าไปติดอยู่ในหมวกของพ่อหนุ่มคนนี้ไงล่ะครับแม่อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นเนี่ยติดไปที่ตาแปะไปเลยนะน่ะทำเอางงกันทั้งสนามเลยทีเดียวฮะงานนี้ วิ่งข้ามรั้วแบบใหม่ แน่นอนนะครับว่าการแข่งขันกีฬาในแต่ละชนิดเนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปบางกีฬาก็เน้นไปในด้านพละกำลังบางกีฬาก็เน้นไปในด้านการใช้สมองแต่ทั้งนี้นะครับนักกีฬาก็ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีด้วยแต่มาดูการแข่งขันกีฬามหาลัยของประเทศจีนกันบ้างนะฮะซึ่งเป็นการแข่งขันวิ่งข้ามรั้วและหลายคนที่ดูกีฬานี้เนี่ยก็พอรู้กติกาของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือนักกีฬาต้องกระโดดข้ามรั้วให้ไปถึงเส้นชัยแต่สังเกตนักกีฬาที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคนนี้ให้ดีนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเขาฉีกกฎกีฬานี้ได้แบบกระจุยเลยและดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจว่ามีอะไรมาขัดขวางเขาอยู่หรือเปล่าเพราะจุดมุ่งหมายของเขาก็คือการเข้าเส้นชัยเท่านั้นเรียกได้ว่าลีลาการวิ่งของเขาเนี่ยทำเอาคนดูทั้งสนามนะครับถึงกับนั่งกุมขมับเลยทีเดียว ที่สุดแห่งชัยชนะ และนี่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของการเข้าเส้นชัยจริงๆ เมื่ออินฟินิตทักเกอร์นักรมกดชาวอเมริกันเบียดเพื่อนร่วมทีมได้อย่างสูสีก่อนจะกระโดดพุ่งเหลาเข้าเส้นชัยอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งดูแล้วเนี่ยราวกับซูเปอร์แมนกระโดดพุ่งเลยทีเดียวครับปาดหน้าเขาไปคว้าแชมป์ข้ามรั้ว 400 เมตรได้อย่างสบายใจ ชนิดที่เรียกได้ว่าช็อกคนดูกันทั้งสนามไปแบบงงๆ โดยการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชายรายการนี้นะครับ หลังกระโดดข้ามรั้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทักเกอร์และโรเบิร์ตเพื่อนร่วมทีมบี้กันมาอย่างสูสีสุดๆ และอาจจะต้องใช้ภาพช้าในการตัดสินแน่นอนนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่แล้วทักเกอร์นะครับก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดที่ไม่มีนักกรีฑาคนไหนทำมาก่อน นั่นก็คือเขาได้กระโดดพุ่งเข้าเส้นชัยอย่างกับซูเปอร์แมนทะยานเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 49.38 วินาทีคว้าแชมป์ไปแบบเพื่อนร่วมทีมได้แต่มองตาค้าง เรียกได้ว่าพุ่งเหลาอย่างการกระโดดน้ำเลยนะครับนั่นน่ะซึ่งหลังจากจบเกมลงนะครับก็ได้มีนักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาคิดอย่างไรในการกระทำในครั้งนี้เขาก็เลยตอบกลับมาว่าผมหลับตาหลังผ่านรั้วที่ 10และพอเห็นเส้นชัยเวลานั้นไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมเลยตัดสินใจกระโดดพุ่งเข้าไปซะเลยเอามันพุ่งเข้าไปทั้งตัวนี่แหละแต่ผมก็โชคดีเหมือนกันนะครับที่คอผมไม่หักอยู่ตรงนั้นคงได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งอย่างแน่นอนโชคดีที่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแม่พี่ก็ทำไปได้นะฮะเนี่ย ชนล้มกลิ้ง ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเรียกได้ว่าเหวอกันทีเดียว หลังจากเหตุนักวิ่งชื่อดังที่ถูกช่างภาพของทีมงานถ่ายทอดสดกรีฑาชิงแชมป์โลกเนี่ยชนล้มกลิ้งระหว่างกำลังวิ่งฉลองชัยรอบสนาม หลังจากที่เขาคว้าเหรียญทองในการแข่งขันวิ่ง 200 เมตรชาย และในระหว่างที่เจ้าตัวกำลังฉลองชัยด้วยการถอดรองเท้าขอบคุณแฟนๆรอบสนามนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อทีมงานถ่ายทอดสดกำลังเคลื่อนที่ตามจับภาพของเขาด้วยเครื่องเซกเวย์เกิดไปชนกับรางกล้องข้างสนาม และถลายเข้าที่ด้านหลังของยอดนักวิ่งชาวจาเมกา จนล้มลงกลิ้งอย่างไม่เป็นท่าท่ามกลางความตกใจของผู้ชมทั้งสนาม แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ทั้งช่างภาพดังกล่าวและนักวิ่งไม่ได้รับอันตรายใดๆ เรียกได้ว่ามาแบบนี้เป็นใครก็ต้องหงายเงิบกันทั้งนั้นเลยครับ ปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอมันๆให้ดูกันเพลินๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ